โอเคครับ เรามาดูของจริงกันนะครับ ที่อธิบายเมื่อกี้เนาะอันนี้เริ่มที่ barcode scanner นะครับ barcode scanner ผมยังลืมไปผมพูดยังไม่หมดเนาะ ก็คือมันจะมีแบบฐานแบบเนี้ย ให้วาง คุณควรเลือกรุ่นที่แบบวางกับฐานแล้วสามารถไม่ต้องไปกดตรงเนี้ย ตรงนี้คือกดยิงเนาะไม่ต้องกดยิงแล้วมันสามารถมีบาร์โค้ดออกมาเลย มันก็จะง่ายนะครับ เนี่ยครับ เราไม่ต้องไปกดเราก็ยิงอย่างนี้เลยนะฮะ เข้าละเป็นเสียงติดสัญญาณสีเขียวตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ ก็จะวิ่งเข้าไปวิ่งไปที่ เครื่อง คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ พอดีผมต้องใช้แบบนี้เพราะว่าเครื่องเก่ามันพังเนาะ อันนี้ Lenovo S10 ก็ไม่เกิน 5 ปี <laughs> อย่าใช้รุ่นที่มันเก่าเกิน รุ่นเก่าคือที่ผมบอกว่าเก่าเกินทำให้เปลี่ยนยากอะไรยากผมเลยใช้รุ่นนี้นะ ก็ใช้ได้ อันนี้ก็จะส่งสัญญาณมาที่จอเนาะ นี่อันนี้คือโปรแกรมที่ยิงเมื่อกี้เนาะ นี่ประมาณนี้ครับ ถ้าเราแบบว่า สมมุติ มีคีย์บอร์ดไว้ ลงเนี่ยเห็นไหมเพิ่มปุ๊บ เนี่ยครับ เพิ่ม แล้วก็บันทึกการขายเนี่ยฮะแล้วก็พิมพ์เงินเข้าไปแล้วมา50อะไรเงี้ย ต้องมีเมาส์ด้วยลืมเมาส์เลย เมาส์ก็ยิงออก นี่นะฮะ ปั๊บ แล้วก็จะมีปรินเตอร์ก็จะปริ้นออกมานะครับ ประมาณนี้ นี่ printer slip ที่ผมบอก อันนี้เป็นรุ่นที่ dot matrix นะ โอเคปริ้นออกมาก็เรียบร้อยนะฮะจะบันทึกเรียบร้อย มันจะมีประวัติลูกค้าอะไรเงี้ยดี เราสามารถดูได้ว่าลูกค้าคนนี้เคยซื้อเท่าไหร่อะไรเงี้ย มีรับคืนสินค้าอะไรเงี้ย แต่ที่ผมใช้ประจำก็จะมีขายเนาะ มี CRM Customer อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ผมจำชื่อย่อไม่ได้ มีลูกค้าทั่วไปราคาอะไรแล้วแต่เราสามารถแบ่งระดับลูกค้าได้ลูกค้าอินเทอร์เน็ตเนี่ย เราก็จะมีลูกค้าหมดเลย เห็นไหม มีกี่รายแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ข้อมูลสินค้าเราสามารถเพิ่มหรือลดสินค้าอะไรได้ ในหน้านี้นะครับ สินค้าไม่ใช่ว่ามันจะมีมาให้ทุกอย่าง บาร์โค้ดเขาไม่มีมาให้นะ เราต้องมาลงเอง เนี่ยลงที่หน้านี่แหละ แล้วก็จัดซื้อสินค้าเข้า รับสินค้าเข้าอะไรอย่างเงี้ย จัดซื้อ ประมาณนี้แหละครับ โอเคเนาะ เนี่ยผมว่ามันมีประโยชน์นะครับ ควรจะ นำไปใช้กันเนาะ โอเค อันนี้ก็เครื่องปริ้นทั่วไปเราสามารถปริ้นแบบ A4 ได้เนาะ ประมาณนี้ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ ยังไงผมอยากให้คนไทยใช้ อยากให้แบบ พัฒนาระบบกันนะฮะ ขอบคุณมากที่รับชมครับ